เอาอะไรอีกบ้างไม่เอาแล้วขอบคุณมาก
มาค่ะ เราไปกันต่อนะคะกรีกรากรีกราค่ะ 4-5 ส่วนค่ะ พีก้านะคะ กางเกง4-5 ส่วน
อ่ะตัวนี้เน้นใหญ่นะคะ ลูกค้าเป็น cotton นะ น้องไม่มียีนค่ะ นะเขาจะเล็กไซส์เน้นไซส์ใหญ่เยอะกว่าไซส์เล็กนะคะ45กิโลเต็ม
สวยมาก
เน้นยินก็ต้องไปขาวนะจ๊ะ
นะจ๊ะนะจ๊ะ มาจากแม่ สีขาว สวยจัง
ใครอยากได้ผสมยีนไปป้ายขาวก่อนนะ
ราคาเย้ายวนเย้ายวน
ตัวนี้ 1,700
ราคา เย้ายวน ราคาตัวรีวิวที่ 1,700 บาทค่ะลูกค้า อยากเปิดกันเอง อยากลุ้นกันเองนะคะในราคา
ไป 2,000นะ
ที่น้องบอกว่าเขาเน้นใหญ่
1,900 บาทจ้ะ
แต่ไม่ใช่ว่าไซส์เล็กไม่มีนะแอบมีปนบ้างเล็กน้อย แต่ส่วนใหญ่จะเน้นใหญ่มากกว่านะคะ เน้นไซส์ใหญ่มากกว่า
นี่ค่ะ สวยนะแม่
กานะจ๊ะกิกา
เราจะไม่ใช้คำพูดว่า oversize นะแม่ ป้ายถึงแม้จะเขียนว่าเลกูล่านะ แต่ว่าน้องเป็น เน้นอวบเอาเงี้ยเน้นไซส์ใหญ่เยอะกว่าไซส์เล็ก จริงๆแอบใช้คำนี้มานานแล้วแหละ ลินินน้ำตาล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 า
ลีนิน
โอ้สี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 เอ้า
สีฉ่ำมากแม่
ไปให้น้องเห็น
ดู ความ colorful
รวมเอว รวมเอวค่ะ
นี่
แบบวัยรุ่นอะ
นี่
รวมเอว
เล่เล่เล่
สีเยอะมันก็ไม่มีที่วางอีก
ปรือ
นี่อู้ดูสีแม่ คือแบบ ใส่ไปไหนใครต้องเห็นน่ะ
คือที่ร้านเรานะพี่
เห็นอยู่แล้ว
ฝนจะตกจะไม่ตกนะ
เพราะว่าอะไร ถ้าไม่ใส่
แต่เขาเห็น
นี่อยู่แล้ว
ถ้าไม่ใส่ก็เห็น
ไม่เห็นแต่เขา
เมื่อกี้เห็นป้าที่น้องเขาถืออะเนี่ยเล็กนะ
ใส่ไม่เห็น
สวยมาก
แต่ถามว่าเล็ก จำนวนเท่าไหร่น้อยมากนะคะติดไปบ้างพอแบบประปรายนิดหน่อยส่วนใหญ่จะออกไซส์ใหญ่ดีกว่านะคะแล้วรวมเอว
นี่ให้ดูสีนี้ เลิศเลิศ
ใส่ปอก
เลิศเลิศ
เขาเห็นเลยนะ แล้วก็พูดคำเดียว่
นี
ตัวอะไร
อีกับเมื่อกี้กับตัวนี้สีใครแป่นกว่ากันวะที่เมื่อกี้แป่นกว่าเนาะ
อ๋อ
อีสีชมพูแล้วนะ
ไอ้เมื่อกี้เจ็บตา
ทำลายลูกตามาก
รับรีวิวค่
ได้
ขอบคุ
ะ
เลยค่ะขอบคุณค่ะโอ้
ณค่ะ แม
เก็บเลยแม่
ยตายรวด
่รบกวน
เก็บเลย
ฮะ
inbox ให้ด้วยนะคะ
เก็บเลยค่ะ
เก็บเลยจริงเหรอแม่ มีใครอยากดูอีกไหม
จะดีนะเฮ้ยจะดีเหรอ
นี่เพราะว่าอะไร ยังไม่ถึงครึ่งนะแม่แบบนี้
โอ้ยขอบคุณค่ะ เดี๋ยว
มีใครอยากดูเพิ่มไหมโอ้ยไว้สวยๆแล้วสภาพไว้สวยๆเลย
โอ้ขอบคุณค่ะ ไปเจอ
ค่ะขอบคุณครับเลย
มีใครอยากดูเพิ่มไหมแม่ เอากระสอบ
แม
เอากระสอบมากระสอบมา
่ ลูกนี้นะคะเป็น 4-5 ส่วนนะคะเน้นไซส์ใหญ่เนาะราคาปกติอยู่ที่
เออ
1,900 บาทลูกรีวิวเหลืออยู่ที่ 1,700 นะคะ
ถ้าไม่มีลูกค้าคนไหนดู มาจะกลับบ้านแล้วนะ
ถ้าไม่มีคนไหนดูเดี๋ยวหนู่เปิดกางเกงตัว
แม่แม หนูรบกวนนะ F แล้วรบกวน inbox แล้วก็โอนให้หนูด้วยนะคะกราบขอบคุณมากค่ะ
มีใครอยากดูเพิ่มมารับตัวรีวิว1,700อีกไหมเดี๋ยวหนูจะเปิดให้ลูกหนึ่งเพราะว่ามันไปไม่ถึงครึ่งนะคะ
ใช่ลูกค้าอยากได้อีกไหมคะ
จะให้แม่อีกลูกหนึ่งรวบไปเลย
มันต้องอย่างนี้แหละ มันต้องอย่างนี้แม่
วันนี้ใครอยากดูอีกอยากได้ราคา1,700นะคะราคาในไลฟ์บอกนะ
ใช่บอกได้เลยนะคะเดี๋ยวเราเปิดกันให้ใหม่แต่ว่ามีข้อสัญญาว่าต้อง
ออกมากแม่ชอบมาก
F <laughs> ต้อง F จ้ะแม่
มือ
หาคนรอดู
ไม่ทันครับ
โสภาถอหอให้ได้ดีเลยนะคะ
รอดูสิ ได้เลยค่ะพออย่างดีจ้ะแม่เนี่ยหนูใส่ควบลงไปเลย
นี่ไง
เอามา
นี่เลยครับ
เทลงไปโลด
เนี่ยลูกค้าไปรุ่นเองเลยนะครับ
ที่เหลือไปลุ้นเองลูกค้า
ใช่หนูไม่โชว์หนูไม่เปิดแม่ ไปอย่างดีนี่ ตรงแผ่นกล้องให้ลูกค้าดูได้ไหมคะลูกค้าเห็นไหมหมดแล้ว
เนี่ย ไปอย่างนี้เลยนะจ๊ะเนี่ย
ไปเป็นก้อนเลยเด้อ
นะ
เอ็งรักแล้วมันจะแตก
หมดแล้วนะครับลูกค้าเก็บให้หมดแล้ว
ไม่มีเนี่ยหนูยกให้ดูตรงนี้ก็ไม่มีบัง
เป็นไง ที
ไม่มี
ลากน้ำนี่นะ
หลงเหลือไว้นะลูกค้า
ลากไปข้างๆนู้นไป
ไม่มีซ่อนไม่มีแอบอะไร
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากมีใครอยากดูอีกไหมคะถ้าไม่มีใครอยากดูหนูปิดไลฟ์แล้วหนูเปิดต่อลูกต่อไปได้นะ เป็นคูลอดงานจีนนะคะมีใครอยากดูไหมคูลอดงานจีนกางเกงคล้ายๆที่หนูใส่นะคะวันนี้หนูตั้งใจใส่มาเพื่อเปิดตัวนี้เลย
ไปยายเปิด 4-5 ส่วนคือกุหลาบ
ไม่มีใครอยากดูต่อเดี๋ยวหนูปิดไลฟ์เนาะแล้วเดี๋ยวไปดู CL กันนะคะ450ไว้เปิดวันอื่นต่อได้ไม่มีปัญหา นะอ่ะโอเคค่ะงั้นเจอกันไลฟ์ถัดไปขอบคุณค่ะ พี่โสภาห่อให้ดีๆ